สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ
ต้อง ขอต้อนรับนะครับท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับผมรวมถึงผู้ที่กำลังรับชมทั้งที่นี่เองแล้วก็ผ่านระบบถ่ายทอดสดนะครับ
ค่ะ Facebook Live
ตอนนี้เราไลฟ์ที่เพจของ
สโมสรนักศึกษาคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะเพจใหม่ด้วยนะคะ
ครับก็ต้องขอ
ต้องเป็นเพจใหม่ใช่ค่ะ
เพจใหม่ใช่ไหม นะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีมิ่งแก้วขวัญเมืองประจำปี 2565 ของพวกเราชาวศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับผมวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
65 ค่ะ ศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเป็นการคัดเลือกมิ่งแก้วขวัญเมืองประจำปี 2565 ค่ะ เพื่อไปเหมือนที่เรากล่าวได้ไปสักครู่คือต่อยอดเกี่ยวกับการถือเครื่องสักการะนมัสการครูบาค่ะ
คือผู้ที่ได้รับ
ตำแหน่ง
รางวัลตำแหน่งของมิ่งแก้วขวัญเมืองของคณะเราก็จะได้ถือเครื่องสักการะไป
ค่ะ ค่ะ
ในพิธีนมัสการครูบาเจ้าศรีวิชัยของเราที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้
ใช่แล้วค่ะพี่ธันวา
นะครับผมและในวันนี้เองไม่ได้มีแค่นี้นะครับเรายังมีกิจกรรมบายศรีสู่ขวัญ
ใช่ค่ะ
เพื่อพวกเราของลูกชาวศิลปกรรม
เป็นการต้อนรับน้องๆเข้าสู่ รั้วของ ชาวคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ
เหมือนเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ผ่านการก็ไม่ได้ผ่านแล้วกันนะฮะต้องบอกว่ากำลังสอบกลางภาคกันอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่เป็นช่วงสอบกลางภาค 1-7 นะ 1-7 สิงหา
ใช่ก็ ต้องบอกว่าอันนี้ก็มาสร้างขวัญกำลังใจให้กับน้องๆแล้วก็ผู้ที่รับชมระบบถ่ายทอดสดของเรา
ใช่ค่ะ
ว่าแบบสู้ๆกับการสอบ
ธีมเราจัดเต็มเลยนะคะ
วันนี้เรามีการถ่ายทอดสดโดยอะไรฮะวันนี้
ของหลักสูตรออกแบบสื่อสารได้รับการสนับสนุนมาจากอาจารย์แล้วก็ นักศึกษาหลักสูตรออกแบบสื่อสารด้วยค่ะ
โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราลงไปอยู่ข้างๆเวทีกันดีกว่า
ขยับขยายเนาะ
ขยับนิดนึง ตรงไหนดี
ตรง
นะฮะขออนุญาตนะฮะ
ขออนุญาต
เรายืนตรงนี้แล้วกัน
เขาให้เราแบบว่า อย่ากันซีนน้อง
ไฟไม่รั่วนะ
ใช่จะได้เห็นคณะกรรมการแล้วก็น้องๆจะได้เห็นโฉมหน้านะครับของผู้เข้าประกวดทุกๆท่านนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวก็ขอเรียนเชิญนะครับผมนายอดุลฤทธิ์โกวริศนะครับนายกสโมสรนักศึกษาคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับกล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้ขอเชิญครับ
ๆขยับนิด ค่ะและขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธีระ PJ NOISUWAN คณบดีศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์กล่าวเปิดโครงการมิ่งแก้วขวัญเมืองประจำปีการศึกษา 2565 ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พีระ จุน้อยสุวรรณ คณบดีคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ คุณสงกรานต์ ปัญญาดี ผู้ถือลิขสิทธิ์มิสเตอร์โกลบอลไทยแลนด์ 2022 และ The Element Thailand 2022 คุณรัชดา ณ เชียงใหม่ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแต่งหน้าและบุคลิกภาพ คุณธีรศักดิ์ แก้วยอดดี เทพบุตรสลุงหลวงประจำปีพุทธศักราช 2556 คณะอาจารย์นักศึกษาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมในนามของนายกสโมสรนักศึกษาคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ พร้อมคณะดำเนินงานการจัดการประกวดมิ่งแก้วขวัญเมือง ขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พีระ จุน้อยสุวรรณ คณบดีคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์เป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการเปิดการประกวดมิ่งแก้วขวัญเมืองประจำปี 2565 ในครั้งนี้ โดยการจัดงานมิ่งแก้วขวัญเมืองประจำปี 2565 มีหลักสูตรเข้าร่วมการประกวดทั้งหมด 7 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรทัศนศิลป์ หลักสูตรออกแบบสื่อสาร หลักสูตรออกแบบอุตสาหกรรม หลักสูตรสื่อสิ่งพิมพ์ดิจิทัล หลักสูตรออกแบบบรรจุภัณฑ์ และหลักสูตรออกแบบแฟชั่น สิ่งทอและเครื่องประดับ และหลักสูตรเทคโนโลยีเซรามิก โดยวัตถุประสงค์ของการจัดงานคือ เพื่อเสริมสร้างให้อาจารย์และนักศึกษาที่ได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ ได้มีกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี สร้างความสามัคคีระหว่างหลักสูตร และเป็นการสนับสนุนการประกวดมิ่งแก้วขวัญเมืองเพื่อรักษาวัฒนธรรมล้านนา บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พีระ จุน้อยสุวรรณ คณบดีคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ กล่าวเปิดงานและทำพิธีงานเป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน คณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับขอบคุณที่เอื้อเฟื้อลูกหลานมาทุกครั้งนะครับแล้วก็ คณาจารย์ที่อยู่ในร่วมงานแห่งนี้นะครับแล้วก็น้องๆนักศึกษานะครับกรรมการสภา นักศึกษามาเนาะครับสโมสรนักศึกษา กลางก็มานะครับนายกที่นั่งยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นพิธีกรด้วยทำหลายอย่างนะครับแล้วก็น้องๆปีหนึ่งทุกคนนะครับที่อยู่ในงานแล้วก็อาจารย์ก็ขอบคุณนะครับที่ มีวันนี้นะก็ขอบคุณที่เชิญนะครับแล้วก็น่าจะเป็นกิจกรรมคล้ายๆก่อนเกษียณของครูนะครูรู้สึกดีใจที่ได้เห็นกิจกรรมแบบนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะก่อนที่จะได้พักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับก็จะมาเยี่ยมเป็นครั้งคราวนะครับกิจกรรมนี้แต่แรกแต่ก็ผมก็ไม่สบายใจท่านกรรมการก็กลัวว่าฟ้าฝนจะไม่เป็นใจแต่ปรากฏว่าท่านก็เป็นใจเนาะท่านก็มาสักพักหนึ่งท่านก็ไปนะก็พอชุ่มฉ่ำนะครับแล้วก็ทีมงานก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีแล้วก็ ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยความสามัคคีนะครับ เห็นคนทำงานอยู่ไม่กี่คนนะครับ แต่ว่าทุกคนเต็มที่แม้กระทั่งจะผู้หญิงผู้ชายก็ตาม ทุกคนทำงานเหมือนแบบว่า มีคนหนึ่งแต่คูณ10ทำทุกอย่างยกของเช็ดน้ำปูผ้าทำเวทีเห็นมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็ชื่นชมในการเสียสละของทุกคนนะครับ แล้วก็อยากให้น้องๆปีหนึ่งดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าการทำกิจกรรมมันสร้างให้เราทำงานเป็นนะวันหนึ่งจะไปทำงานนะครับอยู่ในบริษัทอยู่ในองค์กรเนี่ยจะรู้เลยว่า ทำอะไร1 2 3 4ไม่ต้องให้ผู้จัดการมาสอนเยอะ สิ่งเหล่านี้มันปลูกฝังได้ในมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับนายกโต้งเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ว่า ไม่ว่าเราจะเรียนสาขาอะไรนะครับ เราก็เป็นลูกหลานของคณะลูกหลานของราชมงคล เราเป็นบัณฑิตนักปฏิบัติเราต้องทำได้ครับพร้อมใช้งานไม่ใช่จบออกไปก็ นั่งอยู่หลังเสาแล้วก็หลบๆหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับแต่ถ้าเราออกมาแบบนี้เราจะคนที่มั่นใจมากแล้วก็กล้าแสดงออก นะครับน้องๆที่ไม่เคยพูดก็จะต้องพูดต่อหน้าสาธารณชน ด้วยความภาคภูมิใจด้วยความมั่นใจเนาะอันนี้ต้องฝึกครับไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดกูก็ไม่เก่งแต่เกิดครับสมัยก่อนสอนหนังสือปีแรกๆในปี 2530 เขียนชอล์กหักครับเพราะตื่นเต้น ชอล์กหักนะครับเพราะว่ามือสั่น อันนี้ก็อยากจะบอกลูกหลานว่าทำไปเถอะครับกิจกรรมมันจะสร้างคนนะครับก็ขอให้ในนามของคณบดีเนาะแล้วก็ผู้บริหารและตัวแทนของครูบาอาจารย์ที่อยู่ที่นี่ทุกท่านนะครับก็ขอให้งานประกวดมิ่งแก้วขวัญเมืองนะครับสำเร็จรุ่ร่วงไปตามที่สโมสรนักศึกษา ต้องการทุกประการนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับผมขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พีระชูน้อยสุวรรณนะครับท่านคณบดีของเราที่ให้เกียรติในครั้งนี้ นะครับก็ซึ่งอย่างที่ท่านคณบดีได้กล่าวนะครับว่าการทำกิจกรรมนะครับจะทำให้เราทำงานเป็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ออกไหมฮะ <laughs> นะครับผมแน่นอนว่าการทำกิจกรรมเนี่ยครับอย่างที่ผมบอกเนาะว่ามันทำให้เราเนี่ยทำงานเป็น ซึ่งก็สโมสรนักศึกษาของคณะศิลปกรรมเองก็
ค่ะ
ยินดีต้อนรับน้องๆเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เราอยู่กันแบบครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นสโมสรการหรือสโมสรคณะศิลปกรรมนะคะ
นะ
เราจะทำให้น้องๆอยู่กันแบบครอบครัวทำงานเป็นเหมือนที่พี่ธันวาบอกค่ะ
ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่การแนะนำท่านคณะกรรมการในค่ำคืนนี้นะครับผมซึ่งเราก็ได้รับเกียรติหลาย ๆ ท่านเลยนะครับที่ได้มาเป็นคณะกรรมการของพวกเรานะครับผมท่านแรกนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พีระชูน้อยสุวรรณนะครับท่านคณบดีคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านที่สองนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพจน์ใหม่กันทะ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายกิจกรรมนะคะ และที่ปรึกษาสโมสรนักศึกษาคณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ
ครับท่านต่อมาครับคุณสงกรานต์ปัญญาดีครับผู้ถือลิขสิทธิ์ Mr. Global Thailand 2022 และ The Element Thailand 2022 เช่นเดียวกันฮะ
ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณรัชดาณเชียงใหม่ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแต่งหน้าและบุคลิกภาพค่ะ
ครับท่านต่อมาครับคุณธีรศักดิ์แก้วยอดดีครับเทพบุตรสลุงหลวงประจำปี 2565 ครับ
ค่ะเป็นรุ่นที่ออกแบบสื่อสารด้วยนะคะ
คณะเรานะครับผม
ใช่คณะเราค่ะ
นะครับ
ค่ะท่านต่อไปนะคะคุณรุจิโรจน์จอมงาม Miss Queen Art All Star Contest 2019 ค่ะ
ครับและท่านคณะกรรมการท่านสุดท้ายนะครับคุณอัญชิสาถานะครับยังแสง Miss Landscape International เชียงใหม่ 2022 ครับ
ค่ะ อุ๊ยกรรมการค่อนข้างที่จะเต็งจ่าเหมือนกัน
ใช่ครับ
เหมือนคัดมาเลยนะคะ
มากประสบการณ์นะครับท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกท่านเห็นนะฮะเป็นกรรมการมาค่อนข้างหลากหลายเวทีมาก
ใช
ของทั้งของพวกเราชาวราชมงคลเอง
่ เป็นกรรมการฝั่งของมีบางท่านที่เป็นกรรมการฝั่งของอาร์ต การประกวดดาวเดือนของมบนด้วย
ใช่ครับผมนะครับก็มีคณะกรรมการนะครับต้องเข้าสู่ผู้สนับสนุนเราบ้างในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับชุดสวยๆของพวกเรา
ค่ะ สวยๆของพิธีกรแล้วก็
นี่นะฮะ
ในรอบผู้เข้าประกวดด้วยจากห้องเสื้อสืบสานงานศิลป์ค่ะ
นะครับการถ่ายภาพและวิดีโอจากมุมมองสตูดิโอและหลักสูตรออกแบบสื่อสารครับ
ค่ะ ดนตรีบรรเลงสดนะคะจากแสนหลวงค่ะ
แล้วเราก็ยังมีช่างทำผมส่วนกลาง
ส่วนกลาง
นะครับก็คือ Hair by Nutty นะครับผม วันนี้
ฉ่ำเลย
สุดยอดผมของทุกคนในค่ำคืนนี้ที่ทุกคนจะเห็นนะครับก็ผ่านมือของคุณนัตตี้มาเช่นเดียวกันด้วย
ใช่เรื่องของดิฉันก็ให้จะตึงเลย
เอาหมายถึงตรงนี้ตึง
ใช่
นะครับมีนะครับผู้สนับสนุนแล้วเราก็ยังมีแขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับ
ค่ะ แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในเราวันนี้
วันนี้เราก็มีคณาจารย์จากคณะศิลปกรรมนะครับผมที่ได้ให้เกียรติมาเข้าร่วมกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะทั้งหลักสูตรออกแบบสื่อสารออกแบบอุตสาหกรรมนะคะเห็นกัน
นะครับก็ยังมีทั้งของบุคลากรสำนักงานคณบดี
ค่ะ สำนักงานคณบดีค่ะ
นะครับก็มีสภานักศึกษาของเรา
สภานักศึกษานะคะ
นะครับรวมถึงสโมสรนักศึกษาส่วนกลางด้วยนะครับที่เป็นแขกผู้มีเกียรติในการมาเข้าร่วมกิจกรรมในค่ำคืนนี้ของพวกเรา
ค่ะ ขอบคุณที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมาก ค่ะพี่ธันวาคะ
ได้เวลาละ
แนะนำคนอื่นไปเราลืมหรือเปล่า
เราแนะนำแล้ว เราลืมแนะนำตัวเอง
ค่ะ
จริง จริงๆนะเราลืมแนะนำตัวเองนะฮะก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองเป็นทางการอีกนิดนึงนะครับผมธันวาพานิชนะครับนักศึกษาหลักสูตรออกแบบสื่อสารนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ สักนิดหนึ่งสักเล็กน้อย สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปริยนันท์วิรุตมวิโรจน์นะคะนักศึกษาหลักสูตรออกแบบสื่อสารเช่นเดียวกันค่ะ
พวกเรารับหน้าที่เป็นพิธีกรในค่ำคืนนี้เพื่อที่จะมอบความสุขความสนุกให้กับคุณผู้ชมนะครับผม
ค่ะ